สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิกะหรือว่าความสามารถผลปีศาจในตำนาน พลังเทพแห่งดวงอาทิตย์ของลูฟี่ ว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่ที่ได้ชื่อว่าเป็นพลังผลปีศาจในตำนานเนี่ยมันจะเป็นต้นกำเนิดของพลังผลปีศาจแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของผลปีศาจทุกผลในโลกใบนี้หรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผลปีศาจในตำนานนิกะมันคือผลปีศาจเพียงผลเดียวในตอนนี้ที่ได้ชื่อว่าผลปีศาจในตำนาน เพราะฉะนั้นการที่มันเป็นผลปีศาจเพียงแค่ผลเดียวที่เป็นผลในตำนานเนี่ยมันก็น่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้มันนั้นกลายเป็นตำนานใช่ไหมฮะ แต่ว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนอกจากเรื่องราวเทพดวงอาทิตย์ที่มันพอจะทำให้ผลปีศาจของลูฟี่นั้นเป็นผลปีศาจในตำนานได้เนี่ย นอกจากเหตุผลนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆมาเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่าผลปีศาจเทพดวงอาทิตย์นิกา การที่มันถูกเรียกว่าผลปีศาจในตำนาน หนึ่งในเหตุผลที่ถูกเรียกแบบนั้นน่าอาจจะเป็นเพราะมันเนี่ยอาจจะเป็นผลปีศาจที่เกิดมาผลแรก แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของผลปีศาจทุกผล เพราะว่าความสามารถของนิกาหรือว่าร่างเกียร์ห้าเราก็จะได้เห็นว่าความสามารถของลูฟี่ในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้มีการเปิดเผยทั้งหมดว่ามันมีความสามารถอะไรบ้าง แต่ว่าด้วยความสามารถในปัจจุบันที่ลูฟี่นั้นใช้เนี่ยมันเป็นความสามารถที่โกงและมีความสามารถหลายอย่างมากนะฮะ อย่างเช่นความสามารถในการจับสายฟ้ามาใช้ในการต่อสู้ ใช้การเด้งดึงในเหมือนสปริง ใช้ความยืดหยุ่นในเหมือนกโมจิ หรือแม้กระทั่งความอิสระที่ทำให้ความสามารถของนิกาถึงแม้จะได้มีการเปิดเผยนะว่ามันเนี่ยเป็นความสามารถสายโซออนที่ทำให้ผู้ใช้นั้นกลายร่างเป็นนิกาหรือว่าเทพเป็นดวงอาทิตย์ได้ใช่ไหมฮะ แต่ว่านิกาเนี่ยก็จะมีความโกงนั่นคือร่างกายของเขา มีร่างกายที่เป็นยางก็เลยทำให้ลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเนี่ยสามารถใช้พลังยางได้และที่โกงยิ่งไปกว่านั้น นั่นก็คือเขานั้นสามารถเปลี่ยนพื้นที่โดยรอบไปกลายเป็นยาง ซึ่งมันเหมือนกับว่าในตอนนี้ลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถที่ตื่นขึ้นในผลปีศาจสองสาย ซึ่งนั่นก็คือสายโซออนและก็พาราเมเซีย เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ในเรื่องเนี่ยมันได้มีการเปิดเผยความสามารถเพิ่มเติมของลูฟี่ และความสามารถพวกนั้นนั้นทำให้ลูฟี่เนี่ยมีความสามารถที่เหมือนกับสายโลเกียอีกอะไรจะเกิดขึ้น เพราะว่าในตอนนั้นก็จะหมายความว่าลูฟี่เนี่ยพลังผลปีศาจของเขานั้นก็เหมือนกับว่าจะมีสามสายเลยนะฮะ และจากเรื่องราวพวกนี้ก็จะได้เห็นว่าความสามารถของลูฟี่เนี่ยมันเป็นความสามารถผลปีศาจผลเดียวที่มันโกงมาก มันก็เลยน่าสงสัยนะว่าด้วยความสามารถพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ห้าผู้เฒ่าและรัฐบาลโลก พวกเขานั้นเรียกผลปีศาจนี้ว่าผลปีศาจในตำนานหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดผลปีศาจผลนี้เนี่ยมีความสามารถขนาดนั้นจริงเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าทำไมมันถึงถูกเรียกว่าพลังผลปีศาจในตำนานใช่ไหมฮะ และการที่ผลปีศาจผลนี้นั้นมีความสามารถขนาดนี้เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ เอ เค ที่ได้มีการบอกนะว่า ผลปีศาจนั่นคือสิ่งที่มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยความอยากของมนุษย์ที่อยากเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ ว่าถ้าเกิดพวกเขาบินได้จะเป็นยังไงโลกมนุษย์เนี่ยมีพลังแบบนู้นแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มันก็เลยทำให้ในตอนนั้นเกิดผลปีศาจขึ้นมาและผลปีศาจเนี่ยมันคือสิ่งที่มีผลเดียวแล้วก็ไม่สามารถมีซ้ำกันได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าความสามารถในนิกาแล้วจอยบอยคนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าแล้วก็ทำให้จอยบอยเขานั้นสร้างผลปีศาจนิกาขึ้นมาผลปีศาจผลแรกและนั่นก็อาจจะเป็นจุดกำเนิดผลปีศาจในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าในอดีตและหลังจากนั้นเนี่ยนิกานั้นก็อาจจะกลายเป็นผลปีศาจผลแรกต้นแบบที่ทำให้หลังจากนั้นมีผลปีศาจตามมามากมายและพวกมันเนี่ยก็จะมีความสามารถที่มันหลากหลายมากขึ้นจนในที่สุดผลปีศาจเนี่ยก็ได้มีการแพร่หลายจากพวกมันเนี่ยถูกแบ่งแยกแล้วก็แยกกลุ่มนะว่าพลังผลปีศาจมันมีอยู่สามสายนั่นคือสายโลเกียสายพารามิเซียและสายโซออนใช่ไหมฮะและถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นมันก็ยิ่งมีโอกาสสูงมากที่ความสามารถโดนิกาถ้าเกิดมันคือผลปีศาจผลแรกแล้วก็เป็นต้นแบบผลปีศาจทั้งปวงเนี่ยหลังจากนี้ความสามารถนิกาก็อาจจะได้มีการเปิดเผยมานะว่ามันมีความสามารถได้เหมือนกับสายโลเกียได้เหมือนกันเพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยนิกานั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นเทพดวงอาทิตย์แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าร่างเกียร์ห้าเนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นความร้อนแสงหรือว่าไฟหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะ และถ้าเกิดนิกาได้มีความสามารถของสามสายมันจริงเนี่ยมันก็จะไม่น่าแปลกใจเลยนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้อาจารย์โอดาจะได้มีการเปิดเผยนะว่าความสามารถในนิกามันคือความสามารถของผลปีศาจในตำนานและมันเนี่ยก็เป็นความสามารถพลังผลปีศาจที่มันได้เกิดมาเป็นผลแรกของโลกอีกด้วย และการที่นิกาจะเป็นผลปีศาจผลแรกเนี่ยแน่นอนนะว่าความสามารถของมันนั้นก็ต้องโกงมากละมันเนี่ยก็ต้องมีความสามารถที่มันเหนือผลปีศาจผลอื่นไม่อย่างนั้นรัฐบาลโลกคงจะไม่อยากได้ละมันเนี่ยก็คงจะไม่ได้เป็นผลปีศาจที่มันตื่นขึ้นมายากอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็คงต้องรอดูกันนะว่านิกาเทพแห่งดวงอาทิตย์หรือว่าร่างเกียร์ห้าลูฟี่เนี่ยมันจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นแบบไหนละมันจะเป็นผลปีศาจผลแรกของโลกใบนี้หรือไม่ยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ